นี้ทั้งสอง
ไอ้คุณไก่
ปองดองกัน
ทิ้งฉันไปไหน
เรื่องนี้จะจบลงเช่นไรติดตามชมการแสดงครับ
จะขอเคียงคู่ อยู่กับประคอง โอ้แม่ นวลน้องงามนัก ไม่หลบหลี มีแต่รัก จะไม่หนีจากเปิดใจ เอาต่อสิร้องไปสิ
นี่พี่คุณไก่เขามาเกี่ยว
จ้ะ
ประคองไม่อยากเลี้ยวจ้องมอง ใจเอ่ยใจ มีคนจับจอง หัวใจประคองไม่ชอบคุณไก่
เมื่อไม่ชอบแต่พี่ชอบ
แล้วเธอ
พี่ ขอตอบตรงตรง จะรักประคอง มันคง ไม่ลุ่มลง เลวไหล
I not like you นะพ่อชมพลู คุณไก่
มีต่างชาติมาชมด้วย
ใช่เราต้องเอาให้เหมือนพิธีกรเลย
เอาอีกรอบสิ ร้องเป็นภาษาอังกฤษ
I'm fine thank you and you up to you คุณไก่ จะไปไหนก็ไป ไอ้ บันไล ไม่ชอบ
อีกกองพัวพูดเอาเหอะ
อ่าบันไล
ขอพระคุณครับขอพระคุณ ที่ท่านการุณให้ความรัก
นมออก
มาใกล้ชิด ขอปิดฉากขอปิดฉากรัก เอาไว้ เมื่อสองคน โอเค
ประคองขอเซกู
คณะมึง
ดบาย
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนนี้ กราบขอบคุณสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากท่านผู้ชม